จ่าชี้เป้าเขย่าสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟร์ที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟร์ก็คัดสรรฟุตบอลมาให้ สาม คู่ด้วยกันนะครับ ไปกันที่ศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันก่อนเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับเลสเตอร์ซิตี้ยูไนเต็ดเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ถือว่าดูดีเลยทีเดียวนะครับ พวกเขาชนะ สอง เกมด้วยกันเสมอ สอง เกม แล้วก็แพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวเท่านั้น โดยที่ สาม เกมหลังสุดนะครับผมในการคุมทัพขัดตาทัพของรุดฟานนิสเตอร์ลอยก็ยังไม่แพ้ใครแบ่งเป็นชนะ สอง เกม เสมอไป หนึ่ง เกมเกมนัดล่าสุดในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกก็เพิ่งจะเปิดบ้านเอาชนะ พี เอ โอ เค มา สอง ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเกมนัดล่าสุดนะครับเมื่อสัปดาห์ก่อนก็เปิดบ้านเสมอกับเชลซีไป หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนนะครับ สิบ นัดมี สิบสอง คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ สอง เกมก็จริง แต่ก็ไม่ชนะใครมา สาม เกมติดต่อกันแบ่งเป็นแพ้ สอง เกมแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม เกมนัดล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปเสมอกับอิปสวิชทาวน์มา หนึ่ง ประตูต่อ หนึ่ง โดยที่ตอนนี้นะครับเลสเตอร์ซิตี้อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน สิบ นัด มีเพียงแค่ สิบ คะแนนเท่านั้นนะครับ Head to Head ของทั้งคู่นะครับผมก็เป็นทางฝั่งของแมนยูไนเต็ดที่เหนือกว่านะครับชนะ สาม จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันนะครับผมโดยที่ทางฝั่งของเลสเตอร์ซิตี้ชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าแมนยูไนเต็ดต้องยิงถึง สอง สกอร์ด้วยกัน ซึ่งต้องบอกว่าแม้ว่าดัชนีค่อนข้างจะมา ค่อนข้างจะมามากมายก็ตามแต่นะครับแต่ก็ต้องบอกว่าเกมนัดนี้เป็นเกมนัดสุดท้ายของรุดฟานนิสเตอร์ลอยก็เชื่อว่านักเตะทุกคนนะครับผมพร้อมที่จะสู้เพื่อนายอย่างแน่นอนนั่นเองนะครับดังนั้นเชื่อว่า สอง สกอร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดการันตีมีให้เห็นอย่างแน่นอนนะครับแล้วก็เคยเจอกันมาแล้วในช่วงของคาราบาวครับแมนยูไนเต็ดก็ถล่มมา ห้า ประตูต่อ สอง ด้วยดังนั้นวันนี้แมนยูไนเต็ดน่าจะย้ำชัยได้เชียร์ไปที่แมนยูไนเต็ดได้เลยครับไปกันที่ศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมเชฟฟิลด์เวนอ่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผมพบกับเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับยูอ่าเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับผม ห้า เกมหลังสุดในลีกฟอร์มการเล่นค่อนข้างดูดีเลยนะครับผมพวกเขาแพ้ สอง เกมก็จริงแต่ก็ชนะมา สาม เกมติดต่อกันแล้วนะครับเกมนัดล่าสุดก็เพิ่งจะบุกไปชนะบริสตอลซิตี้มา สอง ประตูต่อ หนึ่งนะครับผมโดยที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดตอนนี้เป็นรองจ่าฝูงอยู่นะครับผม สิบสี่ นัดมี ยี่สิบแปด คะแนนห่างจากซันเดอร์แลนด์ที่เป็นจ่าฝูงอยู่ สอง คะแนนด้วยกัน ส่วนทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์นะครับผม ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับพวกเขาชนะ สอง เกมก็จริง แต่ก็แพ้ถึง สอง เกมด้วยกันแล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม โดยที่เกมนัดล่าสุดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพนะครับผมก็เพิ่งจะเปิดบ้านชนะนอริชซิตี้ไปหนึ่ง สอง ประตูต่อศูนย์โดยที่ทางฝั่งของเวนส์เดย์นะครับผมตอนนี้อยู่อันดับที่ สิบห้า ของตารางคะแนน สิบสี่ นัดมี สิบแปด คะแนนด้วยกัน Head to Head ของทั้งคู่ก็เท่ากันเลยนะครับต่างฝ่ายต่างชนะกันได้ สอง ครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็เสมอกันไปถึง สาม ครั้งหลังสุดนั่นเองนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าเชฟฟิลด์เวนอ่ายูไนเต็ดนะครับบังคับชนะ ซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมจากเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนั้นค่อนข้างจะดูดีกว่าทางฝั่งของเชฟฟิลด์เวนส์เดย์มากมายเหลือเกินนั่นเองในช่วงระยะหลังๆนะครับแล้วก็พวกเขาได้เล่นในบ้านของตัวเองด้วย แล้วก็หวัง สาม คะแนนเพื่อที่จะอยู่ในโควต้าของ สอง อันดับแรกเพื่อที่จะขึ้นชั้นในฤดูกาลหน้า ดังนั้นคู่นี้เชียร์ไปที่เชฟฟิลด์ยูไนเต็ดได้เลยนะครับคิดว่าน่าจะสามารถเอาชนะเชฟฟิลด์เวนส์เดย์ไปได้ครับไปกันที่ศึก <coughs> ลาลิกาสเปนนะครับผมเรอัลโซซิดัดพบกับบาร์เซโลนาครับ โซเซียดาดเจ้าถิ่น ห้า เกมหลังสุดในทุกรายการฟอร์มการเล่นก็ต้องบอกว่าค่อนข้างดูดีนะครับผมพวกเขาชนะ สาม เกมด้วยกันแล้วก็แพ้ไป สอง เกม โดยที่เกมลีกนัดล่าสุดเนี่ยก็เพิ่งจะบุกไปชนะเซบีย่ามา สอง ประตูต่อศูนย์ส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกเมื่อสุดสัปดาห์เมื่อกลางสัปดาห์นะครับพวกเขาก็เพิ่งจะพลาดท่านะครับบุกไปแพ้ต่อวิตอเรียพิลเซนไป หนึ่ง ประตูต่อสองนะครับโดยที่สถานการณ์ในลีกณเวลานี้ครับโซเซียดาดฤดูกาลนี้ก็ถือว่าไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมในช่วงและในช่วงต้นซีซั่นนะครับสิบสอง นัดมีเพียงแค่ สิบห้า คะแนนเท่านั้น ส่วนทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับผมฟอร์มการเล่นยอดเยี่ยมมากเลยครับพวกเขาชนะมา ห้า เกมติดต่อกันในทุกรายการนี้ก็ไม่รู้เหมือนจำไม่ได้เหมือนกันว่าแพ้อ่าแพ้ครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะครับผมเกมลีกนัดล่าสุดนี้ก็เพิ่งจะเปิดบ้านถล่มอาชนะเอสปันยอนมา สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับส่วนในศึกฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาอ่ายูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผมก็เพิ่งจะบุกไปชนะอ่าสเวนาอ่าชเวนานะครับผมไป ห้า ประตูต่อ สอง ด้วยกันนะครับโดยที่ตอนนี้บาซ่านี้ก็ run ยาวๆเลยนะครับผมพวกเขา สิบสอง นัดมี สามสิบสาม คะแนนห่างเขาเรียกว่าทิ้งห่างเรอัลมาดริดนะครับผมที่เป็นทีมรองจ่าฝูงอยู่ถึง เก้า คะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ของทั้งคู่ก็เป็นทางฝั่งของบาซ่านะครับผมที่เหนือกว่าชนะ สี่ จาก ห้า นัดหลังสุดที่เจอกันโดยที่โซเซียดาดชนะเพียงแค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับดัชนีเกมคู่นี้นะครับมองว่าบาซ่าบังคับชนะนะครับซึ่งต้องบอกว่าฟอร์มการเล่นโดยภาพรวมแม้ว่าโซเซียดาดนั้นจะดูดีก็ตามแต่นะครับแต่ในระยะหลังๆพวกเขาก็ไม่ค่อยเก็บชัยในบ้านเท่าไหร่นะครับส่วนทางฝั่งของบาซ่าต้องบอกตรงๆว่าพวกเขายังร้อนแรงเกินห้ามใจเหลือเกินนะครับทีมของฮันซี่ฟลิกดังนั้นวันนี้นะครับผมการันตีแค่หนึ่งสกอร์ของบาร์เซโลนาน่าจะมีแน่นอนนะครับผมเชียร์ไปที่ เอฟ ซี บาร์เซโลนาได้เลยครับสามตัวที่วันนี้ผมจ่าแตงท็อปโฟชอบเลยนะครับผมก็มีแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดและก็บาร์เซโลนาครับยังไงก็ขอบคุณด้วยที่ติดตามกันกับจ่าชี้เป้าขยสกอร์วิเคราะห์ลูกหนังสไตล์จ่าแตงท็อปโฟที่จะอยู่เคียงข้างนักลงทุนทุกคนทาง toonunited แล้วก็ฝากที่กลุ่มของพวกเราด้วยนะครับที่ ไลน์ แอด แอดตูนสามสามวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ